นะคะ ตัวของ Meta Analysis เราบอกว่ามันเป็นเลเวลหนึ่งนะคะ มันคือการทบทวน มันเป็นการทบทวนอย่างเป็นระบบค่ะนะคะ แต่ความพิเศษที่ทำให้มัน strong มาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ก็คือมันถือว่าเป็นใช้วิธีการวิจัยเชิงปริมาณ ในปริญญาเอกบางสถาบัน รวมถึงต่างประเทศ บางที่บอกว่าทำ Meta Analysis ก็ถือว่าทำวิจัยแล้ว เพราะอะไร เพราะเขาบอกว่าอ้าวก็ศึกษาในประชากรนี่ มีกลุ่มตัวอย่างด้วยคืออะไร คืองานวิจัยแต่ละเรื่องนี่คือ population ของเขา มันไม่ใช่เป็นคนไม่ใช่เป็นสัตว์ ไม่ใช่เป็นอะไร แต่คืองานวิจัยนะคะ เลือกมาแล้วใช้สถิติไหมใช้ เพราะในการวิเคราะห์นะคะ ในการวิเคราะห์ในส่วนของ Meta Analysis เมื่อเอาข้อมูลจากแต่ละงานที่เราเลือกมาแล้วค่ะ เข้าไป ของตอนอาจารย์ทำอาจารย์ใช้ RefMan เข้าไปใน RefMan ปุ๊บมันก็จะวิเคราะห์ปื๊ดขึ้นมาเลย อาจารย์ทำอ่าโปรแกรมนะคะ หรือ intervention ที่จะช่วย control อ่า อ่า lag บางตัวในคนไข้ stroke อาจารย์ก็หาทุกงานเลยรีวิวเอ่อ search เลยทุก database เลย แล้วก็เอางานที่เป็น intervention มา แล้วช่วย control สิ่งนี้นะ ช่วย control A นะ ในคนไข้กลุ่มนี้เอามาทั้งหมดเลย เสร็จแล้วเอาตัวอ่า effect size หรือใด ๆ ก็ตามตามชนิดของการวิจัยเนาะเอาเข้าไปใส่ RefMan RefMan ก็จะปึ๊บออกมา แล้ว RefMan ก็จะบอกว่า อ๋อ การใช้ การใช้โทรศัพท์ intervention ที่มีการใช้โทรศัพท์เนี่ย มันมีความ strong แค่ไหนนะคะ หรือการติดตามเยี่ยมบ้านเลเวลมันดีแค่ไหนนะคะ หรือว่าการให้ exercise อย่างเดียว มันดีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันจะสรุปสุดท้ายว่าโปรแกรมทำไมอาจารย์ต้องทำ meta analysis อาจารย์ต้องการสร้างโปรแกรมของตัวเองนะคะ ดังนั้นโปรแกรมของอาจารย์ก็จะเลือก อ่าเขาเรียกว่ากิจกรรมในโปรแกรมจากผลของ Meta Analysis ดังนั้น Meta บอกว่าห้าอันนี้ดี อาจารย์ก็จะเลือกห้าอันนี้มาใส่ในโปรแกรมนะคะ ก็สามารถตอบได้ว่าทำไมคุณถึงเลือกกิจกรรมพวกนี้ เพราะเข้า Meta แล้วสั่งเขาออกมาแล้ว มันมีความมันมีคุณภาพที่สูง แล้วมันทำให้การ control A เนี่ย มันได้ผลนะคะอ่ากรรมการหรือว่า คนสอบก็จะบอกว่าโอเค เพราะเขายอมรับในสถิตินะคะ อันนี้คือความ strong ของมันนะคะ ถ้าเป็น adult กลุ่ม adult เห็นไหม A mobile health application used among diabetes mellitus patient นะคะ เขาจะดูในส่วนของ mobile application ที่ใช้ในคนไข้เบาหวาน นะคะ A Systematic Review and Meta Analysis เขาก็จะดูทุกแอปพลิเคชันที่งานไหนมีการทำสิ่งนี้ เพื่อที่จะยืนยันว่าอันนี้คือความ strong ของ Meta Analysis อีกอย่างหนึ่งคือการที่จะทำ Meta Analysis ได้ เรามักจะต้องทำ Systematic Review มาก่อนนะคะ ดังนั้นหลายงานวิจัยอาจจะเขียนควบคู่ว่า Systematic Review and Meta Analysis อันนี้เป็นของชุมชนค่ะ The Effectiveness of Community Engagement in Public Health Intervention นะคะในส่วนของชุมชนเนาะก็ศึกษาได้ ในส่วนของบริหารค่ะ ที่อาจารย์จะเห็นบ่อยๆนะคะ จะเป็นอาจารย์อาริบันบทนี้นะคะ จะทำตัว Meta Analysis ค่อนข้างบ่อยกับนะคะ การวิเคราะห์อภิมานนี่คือคำนิยามของ Meta Analysis ในภาษาไทย ถ้าเจอคำนี้นี่คือสิ่งที่เรียกว่า Meta Analysis นะคะ ปัจจัยเชิงเหตุผลเออเชิงเหตุของคุณภาพชีวิตการทำงานของพยาบาลนะคะ Meta Analysis ถ้าสนใจก็เข้าไปอ่านต่อได้นะคะ อาจารย์จะไม่ลงในตัว detail ของของแต่ละงานมันใช้เวลา แล้วบางทีถ้าเราไม่ใช้ มันก็ Meta Analysis ส่วนใหญ่ ถ้าเจอลองอ่านจะได้แนวปฏิบัติดีๆ ถ้าเอาไปใช้ในวอร์ดให้หาเป็นประมาณ Meta Analysis หรือ Systematic Review เพราะมันจะเป็นตัวที่จะไปต่อยอดเป็น guideline นะคะ มันต้องมีการทบทวนวรรณกรรมก่อนนะคะ ส่วนของ Systematic Review ค่ะ มันคือการทบทวนงานวิจัยอย่างเป็นระบบ อันนี้คือความหมายของ Systematic Review นะคะ มันต้องสรุปงานทั้งงานวิจัยบทความนะคะ ที่มีระเบียบวิธีวิจัยที่ชัดแจ้ง หมายความว่างานที่จะเลือกเอาเข้ามาทบทวนจะต้องมีความเคลียร์นะคะ เพื่อทำการสืบค้นตรวจสอบนะคะ แล้วก็เอามาวิเคราะห์ แล้วก็ด้วยความระมัดระวังด้วยนะ ก่อนที่จะเอามาใช้นะคะ แล้วต้องงานวิจัยเหล่านั้นต้องน่าเชื่อถือด้วยนะคะ ตัวอย่างเนาะเป็นการทบทวนวรรณกรรมนะคะ วิธีการดูแลหลังการจำหน่ายออกจากโรงพยาบาลของผู้ป่วยโรคหัวใจล้มเหลวภาวะหัวใจล้มเหลวนะคะ แล้วก็การส่งเสริมการยึดมั่นในการฟื้นฟูสภาพหัวใจ ด้วยการออกกำลังกายในผู้ป่วยโรคหัวใจนะคะ ก็เป็นการทบทวนอ่า Systematic Review จะ strong น้อยกว่า Meta Analysis ดังนั้นมันเลยจัดอยู่ใน เพราะมันไม่ใช้สถิติ มันไม่ใช้การวิเคราะห์เชิงปริมาณ มันจึงเป็นเลเวลสอง แต่ใดๆก็ตามสองอันนี้เป็น system อ่า synthesize หรือ synthetic นะคะ เป็นการเป็นการสังเคราะห์นะคะ ต่อไปไอ้ที่หายไปคืออะไรผมก็มานั่งดูมาเช้าอ้าว Randomized Control Trial ของฉันหายไปจากสายระบบนี้นะคะ Randomized Control Trial มีลักษณะพิเศษยังไงเราต้องเรียนมาแล้ว มันต้องมีองค์ประกอบยังไงบ้างคะ บอกได้ไหม มีการสุ่มมี sampling มีอะไรอีก มีกลุ่มควบคุมและกลุ่ม control มีอะไรอีก มีอีกหนึ่งอย่างถึงจะเป็น อาร์ ซี ที ได้ อ่า blind เป็นเป็นปัจจัยที่ไม่ใช่ลักษณะเด่นแต่ถ้า อาร์ ซี ที ไหนมี blind จะจัดอยู่ใน อาร์ ซี ที ที่อยู่ระดับบนบน มี intervention ค่ะ ต้องใส่อะไรลงไปกับงานวิจัยของเรานะคะ นี่คือลักษณะของ อาร์ ซี ที เนาะ โดยปกติแล้ว อาร์ ซี ที ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของ study นะคะ แสดงว่ามัน strong ที่สุดในการทำวิจัย เพราะอะไร เพราะว่า อาร์ ซี ที ของสาขาการพยาบาลของเราเป็น pseudo อาร์ ซี ที เป็นยังไง เป็นจะ อาร์ ซี ที แท้ก็ไม่แท้ แต่กระบวนการที่เขาบอกว่ามีนู่นมีนี่มี blind มีหมดนะ แต่ อาร์ ซี ที จริง ๆ แล้วอะค่ะ ถ้าไปศึกษางานของต่างประเทศ เขาจะเอากลุ่มตัวอย่างมาอยู่ในห้องแลบเพื่อที่ control เพื่อที่จะได้ control ปัจจัยทุกปัจจัยที่จะส่งผลกระทบต่อผลของการศึกษา แต่เราศึกษาในผู้ป่วยเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเอาผู้ป่วยเรามาอยู่ที่เดียวกันเนาะแล้วก็ควบคุมสิ่งแวดล้อมควบคุมปัจจัยทุกอย่าง ดังนั้น อาร์ ซี ที ในงานวิจัยเรา นักวิจัย หรือสถาบันบางสถาบัน ยังบวกลบว่ามัน อาร์ ซี ที จริงไหมนะคะ แต่เราก็ อาร์ ซี ที แต่สาขาเราให้นะ อาร์ ซี ที มักจะทำในปริญญาเอกนะคะ ถ้าปโททำ อาร์ ซี ที ต้องใช้วิทยายุทธหรือกำลังออกแรงเยอะหน่อย เพราะมันจะเหนื่อยหน่อย เพราะว่ามันมีกรอบมามาคุมเราเยอะ เราต้องลงทะเบียนใน Control Trial ขององค์กรของของประเทศด้วยนะ ว่าฉันทำ Control Trial นะ เรื่องนี้นะ ฉันจะทำอันนี้อย่างนี้เมื่อไหร่ยังไง คือ step เขาเป๊ะมากเนาะมันต้องขึ้นทะเบียนนะคะ นั่นแหละ ถามว่าคนไม่ขึ้นทะเบียนมีไหมมี แต่ตอนที่พวกเราไปตีพิมพ์ พอเราลงทะเบียนใน control trial เขาจะให้เลขมา แล้วตอนตีพิมพ์เขาจะถามว่าเลขของคุณได้เลขอะไร ถ้าคุณไม่มีคุณจะได้pseudo อาร์ ซี ที ดังนั้นก็เลยไม่ค่อยทำในในปอโทแต่จะทำเป็น experimental อย่างอื่นเป็น quasi เอ่ยเป็นอะไรไปนะคะ ต่อไปเลเวลที่สี่ก็คือ cohort study cohort study คือการศึกษาไปข้างหน้าถูกไหมนะคะ ศึกษาไปข้างหน้าเป็นยังไง เขาบอกว่ากลุ่มตัวอย่างเนี่ยต้องมีบางอย่าง หรือได้รับบางอย่าง หรือเป็นโรคอะไรบางอย่างมาก่อน เข้าเกณฑ์ criteria แล้ว แล้วติดตามไปข้างหน้า อีกสามเดือนมาวัดใหม่ นะคะ แล้วก็เปรียบเทียบนะคะ ต้องมีการเปรียบเทียบด้วยกับกลุ่มที่ไม่ได้ผลกระทบจากเงื่อนไขเหล่านั้น ตัวอย่างเพื่อให้ง่าย นะคะ ตัวอย่างก็คือ คนไข้นะคะ ที่มีภาวะอ้วน เนาะ ที่เป็นโควิด สิบเก้า นะคะ แล้ว ติดตามยาวไปแล้วดูว่า แล้วดูศึกษาในกลุ่มที่เกิดภาวะปอดบวมระดับรุนแรงกับไม่เกิดปอดบวมระดับรุนแรง เพื่อที่จะ confirm ว่าภาวะอ้วนเนี่ยเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิด การติดเชื้อที่ปอดรุนแรงหรือเปล่า นะคะนี่คือลักษณะของ ตัวของ cohort study นะคะเหมือนกันอันนี้ เบื้องต้นกลุ่มตัวอย่างก็เป็นผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังก่อน นะคะเก็บข้อมูลอะไรทุกอย่างเลยปัจจัยทุกด้านเลยแล้วปัจจัยเหล่านี้ที่เราเก็บอะค่ะเราจะต้องนักวิจัยต้องศึกษามาก่อนว่าปัจจัยเหล่านี้มีความสำคัญ กับการกลับเป็นซ้ำมาก่อนนะ ว่าอ่ะถ้าคนไข้มาเป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังจะต้องถามเจ็ดปัจจัยนี้ นะคะแล้วอีกยี่สิบแปดวันข้างหน้า เรามา ดูใหม่ว่า กลุ่มเนี้ยที่เราถามไว้เนี่ยมีใครกลับเป็นซ้ำ อีกกลุ่มหนึ่งคือไม่กลับเป็นซ้ำเพื่อที่จะ confirm ว่า อ๋อปัจจัยนี้มีในคนกลับเป็นซ้ำปัจจัยนี้ไม่มีแล้วเราก็สรุปว่าปัจจัยไหนที่สำคัญ นะคะอันนี้คือ cohort study เนาะ ถ้าเป็น case control ค่ะ case control นะคะตัวนี้เป็น level ที่ห้าเลย อันนี้จะคล้ายๆกับ retro แต่ส่วนใหญ่จะใช้ใน ระบาดวิทยา นะคะใช้ในระบาดวิทยาอย่างไรนะคะ เห็นไหมว่าเขาบอกว่าการเปรียบเทียบของเขาจะเปรียบเทียบว่าเกิดโรคหรือไม่เกิดโรค เนาะ ดังนั้นตัวอย่างดูจากตัวอย่างค่ะปัจจัยที่สำคัญกับ การติดเชื้อแบคทีเรีย นะคะในผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในหอผู้ป่วย นะคะพอไปปุ๊บเราจะแบ่งกลุ่มเลยค่ะ กลุ่มที่มีการติดเชื้อกับไม่ติดเชื้อ แล้วพิจารณาว่าศึกษาและปัจจัยเจ็ดปัจจัยนี้ส่งผลต่อการติดเชื้อสัมพันธ์กับการติดเชื้อเราก็ดูย้อนกลับมาโดยให้คนไข้ที่ติดเชื้อติ๊กค่ะว่าตัวเองมีปัจจัยไหน เนาะแล้วคนไข้ที่ไม่ติดเชื้อให้ติ๊กเหมือนกันมีไหมก่อนที่จะมาเนี่ย แล้วก็ค่อยสรุปว่าปัจจัยอะไรที่สำคัญต่อการติดเชื้อแต่จะเป็นการ อ่าแบ่งกลุ่มก่อนเกิดภาวะก่อนเราค่อยดูว่าปัจจัยอะไรสำคัญแต่เมื่อกี้ มีกลุ่มแล้วดูไปข้างหน้าว่าเกิดหรือไม่เกิด นะคะต่างกันเนาะ ต่อไปเลเวลสุดท้าย ถ้า ถ้ามีงานวิจัยเลเวลห้าข้างบนนี้แล้ว เลือกอันบนค่าข้างบนก่อน แต่สุดท้ายไม่ใช่ว่าด้อยค่าเลย บางการศึกษา ผู้นักวิจัยนะคะ ต้องการรู้ว่าการพยาบาลผู้ป่วยไตเรื้อรังนะคะ ระยะสุดท้ายเนี่ย มันมีรูปแบบอย่างไร เขาก็จะไม่เปรียบเทียบแล้วค่ะ ไม่เปรียบเทียบอะไรเลย ก็กลุ่มนี้ปุ๊บเราก็ศึกษาต่อเลย อย่างเช่น เขาบอกว่าการพยาบาลใช่ไหม ถ้าเข้าสู่ระยะท้ายแล้วเคสเหล่านี้ให้การพยาบาลอะไรบ้าง เขาก็จะศึกษาแล้วสรุปออกมาว่า มันมีการพยาบาลอย่างไรนะคะ อันนี้จะเป็นแค่ศึกษาเป็นเคสเคสไปนะคะ ดังนั้นอันนี้ถ้าแบ่งตามระเบียบการวิจัยจะแบ่งได้ประมาณ นะคะ นอกจากนั้นมันยังมีการแบ่งอย่างอื่นที่ละเอียดเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าสกินคร่าวๆปื๊ดนึงถ้า search มาละ เกี่ยวกับงานของเรา ถ้า meta มาหยิบมาเลย หยิบมาก่อนอันนี้ the best เลยเนาะถ้าเป็น case series อ่ะนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูอย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้าเลือกไปในการปฏิบัติ เอา meta ไปใช้เลยอันนี้ไม่มาดูละ เพราะว่าถือว่าไม่ strong แต่อ่านเพื่อเอาองค์ความรู้จากนั้นมาใช้ประกอบได้ นะคะ เพราะว่ามันมีการยืนยันความน่าเชื่อถือนะคะ ถ้าเป็นของ Joanna นะคะ หรือ เจ บี ไอ เจ บี ไอ นะคะ ได้แบ่งออกเป็นหกเลเวลเหมือนกันเลย นะคะ แต่มีความ detail ในการพิจารณาคุณภาพนะคะ หรือความน่าเชื่อถือ ลงไปชัดมากกว่าเดิมนะคะเลเวลหนึ่งนะคะ กลุ่ม Meta Analysis หรือ อาร์ ซี ที เจ บี ไอ บอกว่าเลเวลหนึ่งเลย D D ที่หนึ่งนะคะ ถ้าเป็น ถ้าเป็น อาร์ ซี ที ที่มีกลุ่มตัวอย่างขนาดเล็ก ถูกปัดลงทันทีเป็น สองนะคะ เพราะอะไร เพราะเราเชื่อว่ากลุ่มตัวอย่างขนาดเล็กเกินไป พอวิเคราะห์ออกมาแล้ว มันจะทำให้ผลการวิเคราะห์ อ่า ส่งผลเพิ่มความคลาดเคลื่อน ของผลการวิจัย เพราะว่าประชากรมันไม่เพียงพอที่จะวิเคราะห์ออกมาได้ชัดนะคะ ดังนั้นถ้าดูแล้ว population น้อย แต่เป็น อาร์ ซี ที นะ ให้เป็น level สอง ถ้าเป็น เจ บี ไอ นะคะ หรือกึ่งทดลองที่ไม่มีการสุ่ม ที่ไม่ใช่ อาร์ ซี ที ค่ะ ไม่สุ่มเข้านะคะ อ่า แต่ต้องมีกลุ่มควบคุมนะ ถ้าเป็นเลเวลสองยังต้องมีกลุ่มควบคุมแต่ไม่สุ่ม นะคะ เลเวล สาม เอ ค่ะ cohort นะ cohort ให้แค่ สาม เอ สาม บี เป็น case control ก็จะคล้ายๆหน้าตาคล้ายๆเมื่อกี้ สาม ซี การศึกษาเชิงสังเกตที่ไม่มีกลุ่มควบคุม ถ้าไม่มีกลุ่มควบคุมเมื่อไหร่เห็นไหมคะ ถ้านิสิตเลือกที่จะทำงานวิจัยที่ศึกษาในกลุ่มเดียว รู้ไว้นะว่าความน่าเชื่อถือของงานตัวเองจะตกมาที่เลเวลสามที เออ เพราะมันไม่ได้บอกไม่มีกลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่งยืนยันว่า มันดีมันดีกว่าฉันนะ แต่งานวิจัยของเรากำลังบอกว่า งานฉันดี โอเคนะ มันไม่มีการ confirm นะคะ กลุ่ม observation ค่ะ ที่ without control group นะคะ เลเวลสี่คือความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญ หรือการข้อสรุปอะค่ะหรือ consensus expert opinion กับ consensus จะเป็นระดับที่ต่ำที่สุด ถามว่าใช้ได้ไหม ก็ใช้ได้ ประสบการณ์ก็ยังมีความสำคัญ แต่ความน่าเชื่อถือต่ำนะคะ ถ้าเราเอามาอ้างอิงว่า อาจารย์นี้บอกว่าถึงแม้เขาจะเป็นสอใหญ่โต เราก็จะถือว่าหลักฐานเชิงประจักษ์นั้น มันอยู่ในความน่าเชื่อถือระดับสี่ระดับต่ำสุดนะคะ แต่เราก็จะให้เกียรติอาจารย์นั่นแหละ ถ้าไม่มีใครพูดเลยอาจารย์พูดคนเดียวเราก็เอานะนะคะ ถือว่าอาจารย์มาก่อนมาก่อนการเนาะ นอกจากนั้นนะคะ เจ บี ไอ ยังมีความละเอียดหนักไปอีกนะคะ สถาบันนี้ แบ่งเลเวลจาก Design Study ไม่พอ เลเวลหนึ่งเป็น Experimental เลเวลสองเป็น Quasi เลเวลสามเป็น Observation เลเวลสี่เป็น Descriptive เลเวลห้าเป็น Expert Opinion อ่า เจ บี ไอ ยังแบ่งย่อยลงไปอีกค่ะ อันนี้โคตร strong เลย ถ้าบอกว่าฉันอ่าแบ่งระดับความน่าเชื่อถือของงานวิจัยโดยใช้เกณฑ์ของ เจ บี ไอ โอ้โหแสดงว่าดีจริงนะคะ ตัวอย่างนะคะ ถ้าเป็น หนึ่ง เอ Systematic Review ของ อาร์ ซี ที เป็นการทบทวน โดยเอางานวิจัยที่เป็น อาร์ ซี ที มาทบทวนโคตร strong เลยนะคะ ถ้าเป็น Systematic Review ที่เป็น อาร์ ซี ที ค่ะ แต่ในการรีวิวนั้น ดันคัดเลือกงานวิจัยดีไซน์อื่นเข้าไปด้วยนะคะ เราจะปัดลงไปที่ หนึ่ง บี นะคะ แต่ถ้าเป็นศึกษา อาร์ ซี ที เรื่องเดียวค่ะ เป็นงานของเราเรื่องเดียวไม่ได้ทบทวนเป็น หนึ่ง ซี นะคะ แต่ถ้าเป็นงานของเราเราจะอยู่ในกลุ่มนี้ zero เป็น หนึ่ง บี แต่ใดๆก็ตาม เราจะมีเลขหนึ่งอยู่ข้างหน้า เราต้องภูมิใจนะคะอาจจะไปหนึ่ง A B C ปล่อยเข้าไปก่อนนะคะ เราขอ A B ไว้ก่อน Quasi เหมือนกันค่ะ ถ้าสังเกตดูในแต่ละเลเวลนะคะ มันจะเป็นการ systematic review นะคะ ตัวตัวของอ่ารูปแบบการวิจัยนั้นๆก่อนทั้งหมดก่อน ถ้าเป็นระดับ B ก็คือรีวิวอยู่ค่ะ แต่มีการปนเนาะเสร็จแล้วก็จะเป็นงานชิ้นอ่าชิ้นนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น pre-post ทั่วไป อันนี้ถ้าใช้ก็ต้องมาดูนะคะ ว่าตัวเองเป็นงานกลุ่มไหน ส่วนใหญ่เราจะเป็นกลุ่ม นะคะ แล้วลองมาเทียบดูว่าของเราเป็นอะไรนะคะ ถ้าเราเป็น prospective ไปข้างหน้าคล้ายๆ cohort เนาะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ แต่แล้วถ้าถ้าเราทำเป็น retro ย้อนกลับไปนะคะเก็บข้อมูลย้อนกลับ มันจะกลายเป็นสอง มันจะต่ำกว่านะ ดังนั้นใครที่ดีไซน์ว่าจะทำการวิจัย โดยเก็บย้อนหลัง คุณภาพของคุณด้อยกว่าการเก็บไปข้างหน้า เพราะการไปข้างหน้าหมายถึงว่าคุณมีการจัดการระหว่างทาง แต่ถ้าไปข้างหลังคือเราไม่ได้ทำอะไรกับมัน เราแค่เอาข้อมูลข้างหลังมานะคะ observation เนาะแล้วมีคนถามว่า แล้ว qualitative ของผมไปอยู่ qualitative อยู่ตรงนี้ค่ะ descriptive study เป็นกลุ่มสี่เพราะ quali จะเป็นการศึกษาปรากฏการณ์ในบางอย่างในคนบางกลุ่มถูกไหมคะ โดยให้ข้อมูลเอาข้อมูลของเขามาเยอะๆ โดยที่ตัวเองเอาอคติออกนะ ได้ข้อมูลไปยังไงเก็บเก็บมาให้หมดนะคะ แล้วค่อยมาจัดการกับข้อมูล จนมันอิ่มตัว แล้วสรุปออกมาเป็นผลการวิจัยนะคะ ดังนั้น qualitative เป็นงานที่ที่มีความถามว่ามันไม่มีคุณค่าใช่ไหมไม่ใช่ เพราะงานที่เป็นพวกนี้ก่อนที่จะมาถึง state เราเรียกว่า state of science ก่อนที่จะมาถึง state of science เหล่านี้ มันผ่าน qualitative มาก่อน ดังนั้นทุกเลเวลของงานวิจัยเราต้องมาจากการศึกษาปรากฏการณ์ก่อน เป็นคนยุคเก่าๆทำแล้วถึง step ขึ้นมาอาหาปัจจัยเนาะหาความสัมพันธ์ หาปัจจัย predictive ทำนาย แล้วค่อยมาพอ predict แล้วว่าอะไรเกี่ยวข้อง intervention intervention เสร็จแล้วค่อย อาร์ ซี ที อาร์ ซี ที แล้ว systematic review แล้วก็ meta analysis ดังนั้นมันคือวิวัฒนาการของงานวิจัยนะคะ ต่อไปค่ะ ของ National Institute ของ Clinical Excellence นะคะ แบ่งออกเป็น สี่ ห้า หก หกเหมือนกันเลยนะคะ ถ้าเป็น หนึ่ง เอ Meta Analysis ของ อาร์ ซี ที เอาเฉพาะงาน อาร์ ซี ที มาทำ Meta นะ เหมือนที่อาจารย์ทำอาจารย์ทำนะคะ หนึ่ง บี นะคะ at least one อาร์ ซี ที ก็คือ study เดียวก็ได้นะคะ เป็น study เดียวที่ทำ อาร์ ซี ที ค่ะ ถือเป็น หนึ่ง บี แต่ถ้าเป็น สอง เอ นะคะ เอ้ย หนึ่ง บี อันนี้ต้องเป็น อ่ะ สอง เอ ถูกแล้วค่ะ สอง เอ ก็คือ one control study without randomize ไม่มีการสุ่ม นะคะ เป็นการศึกษาหนึ่งชิ้น ถ้าเป็น quasi เหมือนที่เราทำกันจะอยู่สองนะคะ ถ้าเป็น non experimental descriptive study หรือในกลุ่มของอ่าเปรียบเทียบความสัมพันธ์นะคะ หรือ case control พวกนี้ก็จะเป็นระดับสามนะคะ ระดับสี่คืออ่าความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญนะคะ หรือการ consensus ต่างๆนะคะ จะเป็นเลเวลล่างสุด แต่ก็ยังถือว่าเป็น evidence ที่ก็ยังมีความจำเป็นนะนะคะ ไม่ได้ทิ้งเขานะคะ ถ้าเราศึกษาเราอ่านตำราของไทยที่เกี่ยวกับวงการของเราเนาะที่เราจะเห็นกันแน่นอนก็คือตามราชวิทยาลัยอายุรเวชอายุรแพทย์นะคะ แห่งประเทศไทย ตัวเนี้ยเป็นการแบ่งระดับของความน่าเชื่อถือใน evidence ที่เราเจอในตำราแพทย์นะคะ level A คือ R C T B คือ quasi C คือบรรยาย descriptive เปรียบเทียบนะคะอ่า comparative นะคะ หรือหาความสัมพันธ์ correlation นะคะ level D ก็คืออ่า expert opinion เหมือนกันเลย แต่จะไม่ได้ละเอียดเหมือนต่างประเทศนะคะ โอเคเนาะ ถ้าจะใช้ตัวไหนก็เลือกใช้นะคะ ในการพิจารณาในการประเมินผลงานวิจัยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่พวกเราไม่จำเป็นต้องใช้ขนาดนี้ เพราะเห็นไหม detail มันโคตร เห็นไหมคะ ถ้าเป็น descriptive หรือ qualitative study เป็นระดับหกเลยไหมคะ มันอยู่ต่ำเลยนะ ถ้าเทียบจาก rating hierarchy evidence ของ intervention นะคะ